สปอร์ตโฟกัส สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้าง
ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Miracle of Life นะคะฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2013 รอบชิงชนะเลิศที่สนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ทีมชาติไทยแชมป์เก่าและแชมป์ 8 สมัยซ้อนพบกับทีมชาติออสเตรเลียค่ะ เริ่มเกมนะคะก็เป็นไปอย่างสูสีจนนาทีที่ 13 ค่ะ ศุภวุฒิ เถื่อนกลางนะคะได้บอลทางซ้าย ก่อนที่จะคลึงบอลหลบผู้รักษาประตูออสเตรเลียและยิงด้วยซ้ายเข้าประตูไป ไทยขึ้นนำ1-0 จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เข้าสู่ครึ่งหลังนะคะนาทีที่ 36 ค่ะ ทีมชาติไทยก็มาได้ประตูที่ 2 จากศุภวุฒิคนเดิมนะคะทำให้ไทยนำห่าง 2-0 ก่อนที่จะหมดเวลาไม่กี่วินาที ออสเตรเลียได้ประตูตีไข่แตกจากยาลอสบาเจอร์ จบเกมไทยชนะไป 2-1 ส่งผลให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์สมัยที่ 9 มาครองได้สำเร็จนะคะขณะที่ศุภวุฒิ เถื่อนกลางกองหน้าของไทยก็ยิงไป 7 ประตูในรายการนี้คว้ารางวัลดาวซัลโวไปครองส่วนอันดับที่ 3 ตกเป็นของเวียดนามที่เอาชนะอินโดนีเซียไป 7-3 ค่ะ